เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแอบดูเกมอัปเดตประจำวันนี้ดีกว่า ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟยังไม่เปิดนะ แต่เดี๋ยวเราจะมา spoil กันก่อนเลยนะครับว่าพอเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมีทั้ง dungeon ใหม่กิจกรรมตัวใหม่แล้วก็อัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหลายอย่างเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน หนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วย เติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้ หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บของตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเจ้าลิงก์ของหน้าเว็บตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะเผื่อใครสนใจจะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับโดยเริ่มจากอัปเดตแรกนะครับก็คือเจ้า dungeon ใหม่ที่จะเข้ามาในวันนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าเขามีทั้งหมดสาม dungeon เลยนะและ dungeon แรกเนี่ยก็คือเจ้าดันรถไฟ Awake ตัวนี้นั่นเองโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับรวมไปถึงตั๋วในการลงดันเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอันละ หนึ่งพันห้าร้อย gem เลยนะผู้ชมและเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเงินรางวัลในการจบเจ้าดันรถไฟ Awake แต่ละรอบเนี่ยเราจะได้รอบละ ห้า เอ็ม ในเกมเลยนะครับและสำหรับ dungeon ต่อมานะครับนี่ dungeon ที่สองก็คือเจ้าดันแมลง Awake นั่นเองอบอกเลยว่าดันนี้เนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเจ้าดันตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแหวนบอสประจำ dungeon ด้วยนั่นก็คือเจ้าแหวน Tyrant Awake นั่นเองโดยหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าแหวนบอสตัวนี้นะครับซึ่งมันก็คือแหวนที่อัปเกรดมาจากดันแมลง Awake หนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นแหละและบอกเลยนะครับว่าช่วงต้น patch แบบนี้เนี่ยเจ้าแหวนตัวนี้น่าจะราคาโคตรแพงอีกแล้วครับผมแต่สิ่งที่เราต้องเสียเนี่ยก็คือเรื่องของการซื้อตั๋วดันนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าตั๋วดันในรอบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับดันเทมปัสเลยนะเพราะว่าเราต้องใช้ gem ในการลงเจ้าดันตัวนี้นั่นเองนะผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะลงทุนเพื่อลงดันไปหาแหวนมาขายเนี่ยต่อให้ใช้ gem ในการลงยังไงผมก็ว่าน่าจะคุ้มอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลอง survey เจ้าดันตัวนี้กันดูสักรอบหนึ่งนะครับและที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวจะแอบพาไปดูด้วยว่าเจ้าดันตัวนี้เขามีอะไรแจ่มๆนอกจากเจ้าแหวน Awake ตัวนี้ drop บ้างหรือเปล่าและสำหรับ dungeon ที่สามที่จะเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือเจ้าดันกุญแจเลเวลหกนั่นเองนะครับนี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ต่อมาอัปเดตที่สองนะครับก็คือเรื่องกิจกรรมภายในตัวเกมนั่นเองนะครับโดยในรอบนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเข้ามาสองกิจกรรมเลยนะโดยตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้ากิจกรรมดันรถไฟ Awake นั่นเองนี่ตัวนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้หลังจากเซิร์ฟเปิดนะก็คือช่วงบ่ายโมงนะครับไปจนถึงวันที่สิบเดือนหน้าเลยและวิธีการเล่นเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการลงเจ้าดันรถไฟ Awake เนี่ยแหละเสร็จแล้วหลังจากเคลียร์บอส dungeon เนี่ยมันจะมีโอกาส drop เจ้าหิน stone เม็ดสีเขียวๆตัวนี้มาด้วยนะครับโดยเราเนี่ยสามารถเอาไอ้เจ้าหิน stone ตัวนี้เนี่ยแหละไปทำการแลกกล่องสุ่มได้เรียกได้ว่าดันธาตุในแต่ละธาตุที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมตัวเดียวกันเข้ามาทุกรอบเลยนะครับโดยเจ้ากล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยก็จะมีใบออฟขั้นแดงด้วยแล้วก็ขั้นขาวด้วยรวมไปถึงขั้น medium ด้วยและใบออฟทุกใบที่มีโอกาสได้เนี่ยก็คือเจ้าใบ max crit rate นั่นเองรวมไปถึงเนี่ยครับเขายังมีเอ่อมอไซค์ พี ดับเบิลยู ห้า ด้วยนะแล้วก็มีเจาะขาวมี อาร์ ดับเบิลยู สาม มีคุมเมทิลมีเจาะแดงมี epic boot นะครับทั้งขั้นแดงขั้นขาวแล้วก็มีเอ่อขั้น medium ด้วยและนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นแหวน crit rate นะครับ crit damage บวกสองแบบถาวรซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าของทุกชิ้นที่เราเปิดได้จากเจ้ากล่องตัวนี้เราสามารถเอาไปตั้งขายในตลาดได้นะครับและสำหรับกิจกรรมที่สองนะครับก็คือเจ้าแลกหินฟินเวอร์นี่โอ้โหรอมาตั้งนานบอกเลยว่าจากปกติที่ตอนนี้ราคาหินถูกเป็นขี้เนี่ยเดี๋ยวกิจกรรมตัวนี้เข้าหินมันจะราคาขึ้นมาทันทีเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่ตัวกิจกรรมเขาประกาศอัปเดตมาแล้วล่ะคนเริ่มทยอยตุนหินกันไว้แล้วนะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับเขาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกก็คือวันนี้หลังเซิร์ฟเปิดเลยนะไปจนถึงวันที่สิบเดือนหน้าเลยนะครับและวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายมากเพียงแค่เราเตรียมหินอัปเกรดมานะครับไม่ว่าจะเป็นหินแดงหินขาวหรือว่าหิน Chaos ที่เอาไว้ตีบวกประดับนั่นแหละโดยหินอัปเกรดทั้งสามแบบเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเอามาแลกกล่องได้ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนี่แบบนี้เลยอยากแลกกล่องไหนเนี่ยเราสามารถดูรายละเอียดของในกล่องแล้วก็เอาไปแลกได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกอันเกือบลืมไปเลยก็คือ เอ็น พี ซี ที่เราต้องเอาไปแลกเนี่ยก็คือเจ้า เอ็น พี ซี ยูนที่อยู่เมืองบอดี้ไอตัวนี้เลยนั่นเองเนี่ยครับทีนี้กลับมาที่เจ้ากล่องกันต่อนี่เจ้าตัวนี้เลยโดยเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองโซนเนาะก็คือด้านบนสองกล่องแล้วก็ด้านล่างสองกล่องนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยจะใช้เป็นหินแดงสิบเม็ดแล้วก็หินขาวสามสิบเม็ดต่อการแลกหนึ่งกล่องนะครับส่วนเจ้าด้านล่างทั้งสองกล่องเนี่ยก็จะใช้เป็นหิน Chaos ยี่สิบเม็ดต่อการแลกหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของด้านบนและด้านล่างอย่างละสองกล่องเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกล่องของสายดาบแล้วก็กล่องของสายเวทเหมือนกันเลยด้านบนก็มีสายดาบด้านล่างก็มีสายดาบนะครับแล้วก็มีสายเวทกับสายเวทด้วยทีนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละกล่องมันมีโอกาสได้อะไรบ้างนี่เริ่มจากกล่องสายดาบสีแดงก่อนเลยซึ่งเจ้ากล่องเนี้ยเราจะมีโอกาสเปิดได้ใบออฟขั้นแดงด้วยมีพวกเข็มขัดพวกมอไซค์พวกผ้าคลุมนะครับแล้วก็จะเป็นพวกของรายวันเนาะแต่สิ่งที่มันต่างจากอีกกล่องนึงเนี่ยก็คือพวกใบออฟนะครับก็จะเป็นแต่สาย Sword Amp เท่านั้นนะครับสายเวทไม่มีนะรวมไปถึงนะครับในส่วนของคุมเนี่ยก็จะไม่มีคุมเสกด้วยจะมีแต่คุมการ์ดแล้วก็คุม fighter นะครับแล้วก็เข็มขัดเนี่ยก็เหมือนกันเลย มีขัด fighter แล้วก็เป็นขัดการ์ดนะครับแต่ขัดเสกเนี่ยเราต้องไปเปิดอีกกล่องหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็พวกขนเนี่ยก็จะมีขนเงินขนดำแล้วก็ขนทองนะครับซึ่งตัวเนี้ยเหมือนกันทุกกล่องอยู่แล้วรวมไปถึงมอไซค์ด้วยนะครับทั้งบูแล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู สาม ด้วยทีนี้ต่อมาเราลองมาดูกล่องสายเวทกันดีกว่านี่เจ้ากล่องสีฟ้าตัวนี้เลยโดยใบออฟเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นใบ Magic Amp เนาะรวมไปถึงในส่วนของผ้าคลุมแล้วก็เข็มขัดเนี่ยก็จะเป็นของเสกทั้งหมดเลยด้วยนะครับและสำหรับกล่องต่อมานะครับก็คือเจ้ากล่องที่ต้องใช้ Chaos Upgrade ในการแลกนั่นเองโดยเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ต่างอะไรกับสองกล่องด้านบนเมื่อกี้นี้เลยนะแต่สิ่งที่ต่างกันจริงๆเนี่ยมีแค่สองอย่างในกล่องเท่านั้นนะครับโดยอย่างแรกเนี่ยก็คือเจ้ามอไซค์ พี ดับเบิลยู ห้า นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าคุมไดเฟรมตัวนี้เลยส่วนที่เหลือเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกันแบบเด๊ะๆ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการสปอยอัปเดตที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม